คุณกิติคะคุณกิติขณะนี้ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดค่ะ กับผู้คนหน้าร้านทิพวรรณจำนวนมากเลยค่ะ บางคนกรีดร้อง บางคนร้องเสียสติ ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเขาช็อกอะไรนะคะ เออไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
ร้านทิพวรรณร้านทิพวรรณ
ทิพวรรณร้านทิพวรรณทำไมคะ
ร้านทิพวรรณช็อกโลก ช็อกกับเสื้อกีฬาที่ขนมาให้เลือกเยอะมาก ทั้งแกรนสปอร์ตเดฟโฟ จี เอ็น Sport แพนอีโก้สปอร์ตแล้วอีกเพียบ ช็อกกับรองเท้ากีฬา รองเท้าแฟชั่น คัชชู รุ่นใหม่ที่มีให้เลือกเยอะสุดๆ ทั้งบาโอจิ สกอร์แอโรซอฟบาจาไนกี้ลอตโต้บาแชร์และชุดนักเรียนคุณภาพอันดับหนึ่งอย่างตราสมอรองเท้านักเรียนสุดฮิตอย่างเบรเกอร์ป๊อปทีนคัชชาพีเอสจูเนียร์และอย่างอ้อยเยอะ นอกจากนี้ร้านทิพวรรณยังรับสั่งเสื้อและงานสกรีนต่างๆ อุปกรณ์สีสกรีนทุกประเภท เสื้อชุดกีฬาทุกสถาบัน งานคุณภาพ งานปักคอมพิวเตอร์ ทุกชนิดอ้อยช็อกช็อกจริงๆ
โอ้โห ช็อกจริงๆค่ะคุณกิติ คุณกิติได้ยินไหมคะ คุณกิติได้ยินไหมคะ
ร้านทิพวรรณเราคือตัวแทนจำหน่ายจากบริษัทโดยตรงแต่เพียงร้านเดียวในอำเภอกุชินารายจึงมั่นใจได้จำหน่ายทั้งปลีกและส่งถูกสุดในจังหวัดกาฬสินธุ์โทร ศูนย์ สี่ สาม แปด ห้า ศูนย์ สี่ สาม ห้า และ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง